ไอ้กล่องข้างล่างที่เราจะไปเปิดอ่ะของเกลือมันน้อยนะคุณดูเกลือน้อยก็เฮียละแม่งเลยคลิปนี้ก็ตามสภาพนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ขอนำท่านผู้ชมมาติดตามการถ่ายทอดสด Cabal Mobile วันนี้ก็จะชวนทุกคนมาเปิดประสบการณ์การตีบวก ใครที่อยากเข้ามาเปิดประสบการณ์การตีแหกลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ข้างล่างนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านก็วันนี้ก็อยู่ในเกมคาบาวอีกเช่นเคยนะแต่เสียงผมอาจจะแปลกๆหน่อยนะเพิ่งจะค่อยชั่วจากวัดมานะครับเพิ่งจะแบบดีขึ้นก็วันนี้ก็มีกิจกรรม AirDrop นะครับจากทางคาบาวเปิดให้เล่นแล้วเนาะครึ่งชั่วโมงนะครับนี่ตอนเข้า live stream อยู่นะครับครึ่งชั่วโมงเปิดให้เล่นก็พวกนี้60อันเนาะแล้วก็อันนี้มีอีก14อันเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะครับว่าจะได้อะไรบ้างก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องก่อนไปดูความชิบหายกันนะครับเสียงแปลกไปหน่อยต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวผมจะกดซูม10อันไปก่อนเลยนะใช้สิทธิ์เติมเงินกูที่จะได้อะไรบ้างเมื่อกี้กูมีเท่าไหร่มันไม่ไล่ให้กูดูหน่อยหรอ23อันละปกติมันต้องไล่แบบนี้26ไอ้เหี้ยได้3อันเองเวนละกิจนี้ก็จะดูเกลือๆตรงนี้นะว่ามันมีหลายอย่างที่จะไม่ได้นะแต่ว่าข้อดีของกิจอันนี้ก็คือใน AirDrop นะมันรู้สึกว่าของเกลือมันน้อยไอ้กล่องข้างล่างที่เราจะไปเปิดอ่ะของเกลือมันน้อยนะคุณดูเกลือน้อยก็เฮียละแม่งเลยเหลืออีกกี่ชิ้นอ่ะเหลือของฟรีเลยไม่ได้กดเอ้ยหมดแล้วนี่ว่าเดี๋ยวเรากดไปแบบ นี้เลยแล้วกัน ไม่สบายมา2วันเลยเต็มๆเลยนะสภาพเสียงตอนนี้นี่ดีขึ้นแล้วเอาอีก2อันก็ไม่ได้เย่ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวเรามาเปิด silver ก่อนนะครับก็ item ภายในกล่องก็จะประมาณนี้นะ silver ก็จะกากๆหน่อยแต่ว่าขยะก็ถือว่าน้อยนะไม่ค่อยมีพวกยาจะมาอยู่ที่ silver แต่ว่าพวกของอะไรเนี่ยจะเป็นของก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะก็มีแค่พวกกันแตกหรือว่าอะไรที่ดูจะไม่ค่อยโอเคก็จะเป็นพวกเศษคราบกันแตกแต่ถือว่าขยะน้อยแล้วก็ เนี่ยอันนี้นะครับอันเนี้ยเราจะไม่เปิดนะเราจะเปิด AirDrop กับอันนี้เนาะรีบเปิดดีกว่าเดี๋ยวมันจะหมดเวลานะครับเอาเป็นว่าเราเปิด AirDrop ก่อนก็ได้5ชิ้นเหรออ๋อเปิดทีละคลิปก็ได้ EX12 1อันโคตรอยากจัดไอสัตว์อันแรกก็เปิดได้ EX12 ละที่2โอ้กันแตกทาดิสหนักกว่าเดิมที่3ไอแอมอะไรมาอะไรเด้ X12 อีกแล้ววะแตก DY โอ้โหไม่ต่างกันเลยสุดท้ายได้เทไปโอ้โหหนักว่ะไม่ได้อะไรเลยว่ะเทพพระกิจนี้ดูเหมือนว่ามันจะได้ยากเหมือนกันนะยังไม่ชินเลยเจ็บเอาไอซาเดอร์เลอร์ตอนนั้นนะเฮ้ยกรรมกรเว็บโอ้ยค่อนข้างเกลือมากเลยโอเคทุกคนก็อ่ะคลิปนี้ก็ตามสภาพนะครับก็เกลือจัดเลยว่ะที่ออกก็มีอันนี้นะ EX12 ที่ออกไปออกไกลๆกากามีประมาณนี้นะครับของที่ออกถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะครับก็ใครที่อยากจะเปิดช่วง AirDrop นะ AirDrop มันมีวันที่10กับวันที่11นะในช่วงเวลา stream ของเพจคาบาวก็ถ้าใครอยากไปเข้าไปดูนะครับก็ลองไปดูในเพจคาบาวดูนะครับอยากเติมเปิดก็ลองดูนะครับว่าเกมนี้เป็นยังไงกันทุกคนมาคอมเมนต์ตอบกันได้ว่าผลงานเป็นยังไงแต่ละคนโอเคเจอกันคลิปหน้า
1.